สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพื่อนสาวคลอดลูกอยากได้ทองสวยๆที่ไม่เหมือนใครไปรับขวัญหลานคนแรกของกลุ่ม วันนี้เราไปซื้อทองกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้ว YLG Bullion สาขาสาทรถนนนราธิวาส ตึกสีทองสวยมาก ที่จอดรถเขาก็กว้างขวาง เดินทางสะดวกมากๆเลย
สวัสดีค่ะคุณท่าน ตอนนี้ทางเรามีทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเหรียญทองที่ทำขึ้นมาเป็นแบบเฉพาะของ YLG มีที่เดียวในโลกพิเศษสุดๆ เหมาะมากเลยที่จะนำไปเป็นของขวัญหลานสาวสุดที่รักหรือบุคคลสำคัญ
ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราจะเช็คหรือว่ามีวิธีดูเปอร์เซ็นต์ทองได้ยังไงบ้างหรอคะ
ทาง YLG Bullion จะทำการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งในการซื้อขายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้ทองมาตรฐานสากลซื้อขายได้ทั่วโลกแน่นอน
ทุกคนดูราคาทองลดลงอีกแล้ว มาซื้อทองที่ YLG ได้ราคาเรียลไทม์ด้วยอะคนดูสิ ซื้อแล้วได้แพ็กเกจสวยมาก เหมาะกับการเอาไปให้เป็นของขวัญรับขวัญหลานมากๆ ชอบสุดๆ เราอยากแนะนำการซื้อทองคำแท่งหรือเหรียญทองแบบนี้อะดีกว่าเราไปซื้อทองรูปพรรณนะคะ นอกจากจะลงทุนได้แล้วอะไม่มีค่ากำเหน็จให้ราคาตกลงอีกด้วย ยังทำกำไรได้ด้วยนะ
ใช่เลยค่ะ ราคาของ YLG ของเราจะเป็นราคาเรียลไทม์ขึ้นลงตลอด และลูกค้าสามารถโหลดแอป YLG ออนไลน์เพื่อจะมาซื้อขายหรือดูราคาก่อนได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ทุกที่ทุกเวลาหรือจะเข้ามาที่สาขาสาทรหรือสาขาดีโอสยามชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ ทาง YLG Bullion ของเราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อคุณค่าทางจิตใจจากผู้ให้ถึงผู้รับ เพราะ YLG ให้คุณได้มากกว่า YLG Bullion ยินดีให้บริการขอบพระคุณค่ะ